เอาหอกำหัวขึ้นมา โอ้ยจับปลาสองมือพี่น้องเลย
อ่านข่อยว่าและตัว
มาทางจับได้ครับแต่เอาปลาเนาะพี่น้องเนาะปลาอย่างไรนั่น
ปลาอีไทย
ครับกินทิพย์ให้เบ้างแน่ครับผมให้บ้างหน่อยเบิ้นนะพี่น้องนะครับนะครับทีมงานเราอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมตั้ง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ
น้องคุณว่าได้ไหมล่ะ
น้องคุณมองเก้าหันละน้องคุณมองเก้าแล้วพยาสะพาดปราบเสี้ยนนั่น
สองเที่ยนี่
นะ ถึงสองเทียได้ปลานั่นบ่ใส่
โอ้นี่
มันฮ้อนหลายพี่น้องบ้ามีว่าโทรศัพท์มันสิ overheat อยู่ดอกเบิ่งแล้ว ทีมงานเพิ่นเปิดบ่อ๋อ เฮ้ยได้ปลานี่บ่ยันเจ้าได้ปลาบูได้หลายข่อยไอ้นี่นี่เด้อ
อันนี้
ผู้ได้ได้ข่อยสิเอาอยู่ปลาบู
โอ้ปลาบัว
ครับผม
ปลาพี่ไอ้
ครับ
น้องเคยปลาไหนดิน
อืม
นี่ก็ปลาพี่ไอ้
ผู้ใดข่อยสิตรวจสอบเบิ่งทุกไอ้นี่แล้วมันหมานกัดด่างพี่น้องผมกัดด่างตึกเหียท่ามกลางอุณหภูมิห้าสิบองศาพี่น้องไข่ใหม่เบิดละผู้ใดก็ได้เป็นไข่ลวกเบิดละ โอ้
ไปพี่ เออไปพุ่นก็ได้ โอ้ตายละปะ
คุณผสมของเฮาคือเก้ากว่าสิเอาปอดขึ้นได้เด้อพี่น้องเด้อ กัดด่างอยู่นี่บ่คือว่ามีปลาข้าว บาดไอ้ตัวไอ้ผู้ผู้ผู้ใดได้ตัวแรก บ่ทันได้แต่ว่ามีปลาข้าวอยู่แม่นว่า ค่าสอก โอ้พี่น้องผม ปลาข้าวค่าสอกว่าซั่นพี่น้องครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้ยขอยเปิดแฟลชเฮ็ดอีหยังพี่น้อง
เดี๋ยวมันไง
เอา เปิดแฟลชอย่างดีพี่น้องเอ้ย มีปลาข้าวเด้อพี่น้องเด้อปีกายเฮาบ่ได้แต่ว่าเฮาก็ได้ปลาใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจัดการให้พี่น้องผมอย่างแจ่มจรัส กับบ่าวมี แล้วก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง อืมจักมันยังเนี่ยโห
รุ่นรุ่นหมอตัวใหญ่ๆนะไอ้
อยู่ไส
รุ่นหน้าดังห้าง
หน้าดังทางคุณ
แม่นตัวใหญ่
ได้หรือได้ขึ้นมาหรือบ่
ว่ากูเอาอยู่
โอ้นี่พี่น้อง เป็นจังไดหัวหน้า กำความมันขึ้นมา หมุดลงไปอีกแล้ว หมุดลงไปอีกแล้ว เป็นยังไง
มาสองครับ
มาสอง สองแต้มเนาะพี่น้องเนาะสบายสบายโอ้ บักคว้าตัวท้อยแขนนี่บ้านนี่
บ้าได้ปะ
พี่บ้าได้ปลาพี่น้องพูดนะ ปนบวช เรากะโชว์โชว์ ดินรุดในแม่เนาะพี่น้อง
รุ่นนี้ละ
รุ่นนี้แหละ อืมสำหรับเพิ่นกำลอยโชว์กำลอยโชว์พี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นมาไปหัวหน้าทางนั้น คือว่าตัวใหญ่ ปลาขาวพี่น้องผมปลาขาว โอ้ได้หลายตัวแล้วเตียนี่
ว่าเพิ่น
แล้วแรงแล้วพี่นะแล้วสวยแล้วแรง แล้วสวยแล้วแรงเนาะครับเนาะ
สวยแล้วง่ายเนี่ยสามขาบเนี่ยเถอะเว้ย
สามครับอู้เอาปลาหน่อยอยู่หัวหน้าอยู่
โอ้เอาอยู่ดิไอ้
กินข้าวแล้วเครื่องตัวบ่
โอ้ยกะยามาเถอะเว้ย
เดียวว่าถอว่าสันพี่น้องผมเอาเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆคันท้ายทอดสดนี่ overheat พี่น้องจังได้ก็ overheat แล้วก็มันก็จะตัดไป สี่ห้านาที บ่มีกล้องตัวใดมาทนท่านอุณหภูมิแดดขนาดนี้ได้ แต่คนก็ยังต้องหาน้ำลงเนาะพี่น้องเนาะเอาคุณผสมบ่ตึกซ้ำบ่ โอ้ยก็ใช่ล่ะผู้อื่นตึกบึ้มบั้มบึ้มบั้มกลางแหอยู่ซื่อๆวันนี้แม่พี่น้อง ใส่ เอา พูน ซุ่มสี่เท่า จัดใบจวด
ไอ้นุ่ยขายของอยู่ครับ
ขายของครับมาส่งน้ำให้ ลูกพี่ใหญ่เพิ่นแล้วก็ ไอ้ กองเชียร์ก็มาเด้อครับเด้อกองเชียร์เฮา
มวยแม่ เฮ้ยครับ ห้าหก เจ็ด
อู้ยตัวนี้บอนมาเป็นตาย่านแท้ บ่มีผู้ใดพร้อมนี่แล้วเห็นบ่มาเห็นนำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะบอน ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ยางหน่อยในกระเป๋าไอ้นี่
อืม
หัดแขนหัดใส่แขนหัดใส่แขน แหพื้นไหมไม่สอบ สอบนี่ไป มันจังสิอยู่ป่า
อืม แหปลาแหปลาปลาพี่น้องแหมันหรืออีกในหนึ่งก็คือแหมันนี่เอง บ่รอด
ได้ให้ละ เอาหัดใส่แขนลงไป ไปพ่อแล้วก็
เดี๋ยวเบิ่งเซียนเพิ่นตึกเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศแนวนี้
กดเอาไว้ดูดู
หายากพี่น้อง เฮาสิซูมให้เบิ่งกันชัดๆสำหรับเซียนแหเพิ่นสิตึก ได้ปลาหยังขึ้นมาก็จังว่ากันวิถีท่าการดำเนินชีวิตของคนทางภาคอีสาน กับอีสานบ้านข่อยเอง
เห็นบ่ล่ะทางนั้น ฮะ ว้ยไปอยู่ไกลแถว
เห็นว่าทางนั้นน่ะเทใส่รอด
โจเฮ็ดจีนแล้วบ่
สู้ระบาดสู้ระบาด
นี่เอาอัน
โอ้ยยังล่ะ
อืม
บ่ตองตัวนี้ปลาตองนี่นี่
ปะตองบ่
ถึงน้ำเออสองขวดแม่นรถปลาตอง ตองแท้แล้วมั้งหัน
อู้ อุ้ยพี่น้อง อามาแต่ย่านที่บ่อนอยู่นี่
ตองตัวนี้ได้เจอไปสั่ง
เอาแมวเอาแมว
แม่นแม่นอ่ะอ่ะ
ไหนนี่น่ะ
อะ
นี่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 
ไปทางไหน
นี่ปลาเข้ามาพี่
ผู้ไปทางไหนมาหันคนด่าแค่หาอยู่
โอ้ยพี่น้องเกินตกใจจักมันสิไปใส่แล้วบาน
โอ้
อ้าเอ้ย อยู่นี่ว่าหันตกเกินตกใจพี่น้อง มันปลาขาวที อือ
ข่อยงุ้มผู้เดียวเด้อจะบ่งุ้มข่อยเด้อ
ไกลแล้ว
เออรอดละ
ตองแท้เลย สองขวด
ต้มใจรัดจังหวะแน่นั่น
บ่ทันแล้วอยู่ครับเอาไหมครับ
เอาปลา เสียดายพี่น้องเสียดาย
เหือหำเหือเหือ
นั่นเด้ปลาหม้อลอยอยู่นั่นเห็นบ่นั่นปลาเด้นั่นน่ะ มันฮ้อนบ่ฮะ
มันง่วงอะไร
มันงามอีหลีเลยเด้ออ้าม้อยตุ๊บป่อง ลอยเอาก็สิบ่ได้บ่เห็นเย็น
บ้า
โอ้ยความพอดีอยู่ ความพอดีอยู่พี่น้องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ป่ามันฮ้อนหลายมันงอมอีหลีเนาะ คุณผสมสูนยังบ่คุณผสม บ่สูนเลย
คันเอาอันนี้มาสิใครอยู่ดีเนาะไอ้เนี่ยแท้ มันงอมเหรอ องลงองลงมีร้อยอะไรเออ
ไว้มันทำทาซื้อพญเขียว
นนรัดจังหวะนี้เด้อ
ครับครับ เออกวนเจ้ากวนอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวข่อยปวดแหแล้วพอดี
ห่วยนี่ก็ย่างไปฮอดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อสุดทางบ้านไผ่เฮา สุดทางบ้านไผ่เฮาตามเสี้ยนเพิ่นบอกอืม ตามที่เสี้ยนเพิ่นบอกทางพี่ก็ไปสุดมองที่บ้าวมีมักไปยิงหนูนั่นหัววัด หัวหัววัดป้าพี่น้องเลื่อยออกไปทางหัวทางที่บ้าวมีผ้าไปเอาหนูกับไผ่พี่น้องผมได้มั่งเอา เนาะครับเนาะ หลังจากยิงตังโดนตังดีบ่ได้มั่งก็ไผ่เลย บ่ต้องกินกันเลยเนาะใหม่
นั่นแหละแห้งที่โป่งดี
จอมเฮียฟู่
แม่นแล้วคันเฮามั่ง เอาไปเรื่อยๆพี่น้องเจินกว่าอ่ากล้องมันสิตัดเนาะครับมันโอเฮียตอนใดก็สร้างหัวมัน
อ่าน
มันก็กวมอยู่ดีแหล้วบางหัดอ่านี่เดียนี่ยังร้อยเสืออยู่ป้านี่ตัวนี้แปลกประหลาดแถว อ่าเป็นหมู่กันอีกอ่า เห็นป่ะครับ เอามันคือเป็นแนวนี้
มัน ง่วงขี้ตมหายใจบ่สะดวก
อ่ะ ลอยไปหาคนเสือ
รวบรัดไหม
เว้ยสร้างเปลี่ยน นั่นพี่น้องป่า
เอาดังอ่ะ ดังดัง
ลอยไปหาคนเสือ เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งวิธีจับปลาด้วยมือเปล่า อ๋อรู้ไฟด่างพี่น้อง โอ้ยมาห่อนกันแต่กอกบ้าวมีไหม ห่อนห่อนค่ะอีหลีนี่ ห่อนเพิ่นกันย้อนเพิ่นเอาน้ำขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะก็ย้อนเพิ่นเอาน้ำขึ้นมาได้ผู้มุดกับมุด ผู้มุดกับมุดพี่น้องผม อืม เดี๋ยวบายคันแดดคักปลานี่ง้อมอยู่เด้อพี่น้องจังได๋ก็โม่พี่น้องปลา
ก็ทั้งปลาทั้งคน
อืมง้อมทั้งปลาทั้งคนตามที่เซียนเพิ่นบอก อืม แต่ว่าสองบาทกันตึกเลยอุ้ยกบแม่ อะ มันอากาศร้อนมันเฮ็ดให้สัตว์เป็นแนวนี้ได้เลยพี่ งูสิกินมันบ่พี่น้องต้นตามเห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ ปลาขาวลาบ พอนี้สมมาคืออย่างนี้ตัวใสใสโชว์ดูโชว์ดูโชว์ดู โอ้เห็นพี่น้องเห็นเห็น
บ่ทัน หัว
อ่ะใส่ มันสิว่ากันบ่ได้ปลาเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่เด้อ พูนเห็นเห็น เฮ้ยบอดว่างหันเนาะแต่ญาติเนาะปลาเนาะพี่ตาตัวใหญ่
หาไปเรื่องที่คือบ่ขึ้นมาดิ
เออ มันอยู่ในนี่แหละตึกไปตึกมายังได้กระถือ
ปลายังอ่ะแต่ว่าน้ำหางบ่ไหล เอาลงมาหน่อยเด้ออาจารย์
เออวันวันมาเลย
เอาพี่น้อง
มันว่าไฟนี่
เออ อืมอืม อืม อืมบู กลางหนองเลยพี่น้องผมเห็นว่า อ่าช็อตเด็ดโดนใจ เห็นว่าพี่น้องช็อตเด็ดโดนใจบอกแล้วทีมงานนี่รับพี่น้องบ้ามีสิอยู่ได้ดนซ้ำใดท่อนละ
ไปห้องหมอกัน แห้งบ่ได้
บ่เหลียวงุ่มอยู่ ยังไม่เขียว เออ
เดี๋ยวนี่แหข่อยนี่สามสิบเครื่องนี่
เอาเปลี่ยนกันกับหอยพี่
อ่ะเบิ่งเบิ่งรุ่นทีมงานน้ำเลิกกันพี่น้อง รุ่นทีมงานน้ำเลิกกัน อืม อืม
ที่ท่านอยู่นะ
คิดว่าคิดว่า
อืม อืม รุ่นทีมงานน้ำเลิกกัน อืม เอาอากาศแต่บ้ามียืนท้ายเฮียยังไหลเป็นน้ำเลยพี่น้องพูนมุดลงอีกแล้วพี่น้องมุดลงอีกแล้ว มุดลงอีกแล้วมุดลงอีกแล้ว คันผู้ใดบ่ฮู้ว่ามันปลาใหญ่ดินี่ พูนปานแฉแจ้งหางพี่น้องเอ้ย
วี่เถอะวี่นี่
อ่ะจุกน้ำปังเนี่ยอ่ะจุกแต่พวกปอด
เป็นจังไดผู้โม่ขึ้น ได้แนวติดมือติดไม้ติดโอ้ยพี่น้อง บาทละสองสามนี่ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อคันบาทละสองสามนี่ สามสิบบาทคิดเบิ่ง ตกจากตัวเก้าสิบตัวบ่พี่น้องแม่นบ่ว่า สามสิบบาทตกไปเก้าสิบตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามสองเสี้ยนนี่ก่อนพี่น้อง ตามสองเสี้ยนสองท่านนี่ก่อนเนาะครับเนาะอืม เอา โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว เอ้ยจับปลาสองมืออีกแล้วเจ้า
คะแนนครับ
จับปลาสองมือตามที่เขาไปไล่สดเราเพิ่นได้ผู้เดียวปลาใหญ่ผู้นี้ล่ะพี่น้อง อยู่กุดกระเหลือบเนาะครับเนาะอืม
เนี่ยนะครับถูกต้องถูกต้อง
ผู้นี้ล่ะพี่น้องได้ปลาใหญ่ผู้เดียวเลย อืมเอา จังไดเฮากะสิ อำลาพาจากกันไปก่อนดีนี่กล้องแตกพี่น้องบ้าวมีเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน บ่ไหว ก็ขอบคุณกันไปทุกไหลทุกซับทุกกัดที่กัดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอีสานแห่งแรงมานานนับหลายหลายปีพี่น้องเอ้ย อืม คันกัดไปเบิดกับบ่ไหวเอาหญ้าขึ้นบ่ได้เอาหญ้าขึ้นบ่ทันโหปลาหยังพี่น้องปลาหยังปลาหยัง อีจนบ่ ปลาอีจนว่าซั่น ฮะ หึ
บ้านนั่นบ่
แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่แม่นบ่ เบิ่ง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 
มันยังเรียนอยู่นะ
แสดงปลาบ่ทันเบิด
เอ้าแหว่าพี่อยู่บ่ แหเจ้า นี่ยังมึงก็แพ้บ่ โอ้ เพื่อไอ้น้ำเบี้ยสัน หิวเหล้าหิวเหล้า หิวเหล้า
อ่าพี่น้องผมมันต้องมีแนวแจเนาะพี่น้องเนาะมันต้องมีแนวแจพี่น้องผมไป ยังยังอยู่บ่ยัน
ยังอยู่ว่าสันไอ้
อืม ยังอยู่สั่นอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเซียนเพิ่นไปเอาพื้นนี่ไว้ใจได้ที่สุด ก็ว่ากันไปเอามุดลงไปแล้ว มุดลงไปแล้ว คิดเห็นประการใด ว่ากันพี่น้องได้บ่ได้มาลุ้นกัน ได้บ่ได้มาลุ้นกันรับรองว่าถิ่มบ่ปลาบ่ลาบ่ลางกันแน่นอน อืม
ปะตองไง
ฮะ
ปะตองไง
ปะตองว่าถ้ามุดลงไปได้ขึ้นมาโลดเว้ยคนผู้นี้พี่น้อง โอ้คำว่าปลาดับนี่บ่ได้
ไงครับ
มาพอโศกซอยใส่ตัวใหญ่ซ้ำใด
เนี่ย
โอ้
เบิ่งเนี่ยเว้ย
โห โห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 
ลูกลูกลูกแม่มันขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้น
ปลาขาวอีเท่สู้นี่บ่
เป็นน้องเขาเอิ้นว่าน้องคุณเด้อพี่น้องเด้อซื้อเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าเอ่อพิกัดมองใดอยู่ไสจังใดก็คือเป็นน้องคุณ พิกัดน้องคุณเฮาเพิ่นว่าปลายังยั่งอยู่ซั่นพี่น้อง เพิ่นสิเอาขึ้นให้ได้เอา เฮาก็ต้องติดตาม ชมติดตามเชียร์กันให้ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ไกลสุดแล้วบ่ซูมพี่น้องแบบบ่ซูมให้เห็นภาพมุมกว้างเนาะพี่น้องเนาะที่เซียนแหเฮาอ่าเพิ่นได้ตึกกันให้เห็นภาพมุมกว้าง อืม ได้อีกแล้ว โอ้เขาเอิ้นปลาอีหยังครับนี่
ปลาคุยราม
ปลาคุยล่าม
ปลาทูอีสาน
ปลาทูอีสานติขอเต็มๆขอเบิ่งเต็มๆนี่นะเป็นจังได ปลาขาวคุยล่ามท่าน สุดยอดแซ่บบ่ครับตัวนี้
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
อ่ารับประกันลาบรับประกัน
ลาบ เอามาพี่มาพี่สันได้มาน่ะ
<laughs> โอ้ลอยน้ำมาลองไม่กันพี่น้องสุดยอดครับอีหลี
เอาลงทุนได้ร้อยละร้อยอีกรอบกันดู
เออ เอา
ลอยดูเลยดิ
ฮะ เห็นแล้วบ่ เอาขวดนะครับไปใส่มาเออ ไอ้บุญมีเอาขวดให้ผมนะครับอยู่ข้างหลังขวดน้ำนะครับ
ใส่ ขวดน้ำนี่บ่
ครับผม
ได้เลย
ขอบคุณครับ
เอาไปครับผม ต้องตบตูดด้วยน้ำพี่น้องผมต้องตบตูดด้วยน้ำทีมงานห้าเฮมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ
ให้เราเนี่ย
อีสานบ้านของข่อย เว้ยมันต้องมีขวดน้อยและขวดใหญ่
ไปเรื่อยๆเอาเอาเบิ้ง
ได้เฮียงได้เฮียโจ
เบิ้ลอะไร
เพิ่นเห็นเป็นหมู่เลยว่าซั่นพี่น้องเห็นปลาขาวเป็นหมู่เลยเสี้ยนผู้นี้ แหพื้นนี่บอกว่าเห็นเป็นหมู่ว่าซั่นเดี๋ยว
พี่มาหาผมอีกครับมาเอาผืนนี่เปลี่ยนก็ได้
เดี๋ยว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 พี่น้อง
ไอ้เพื่อนหนึ่งเลย
ทึกทึกลัดกันบ่พี่น้องเพิ่นสิทึกลัดกันเพิ่นสิทึกลัดกัน
บอย บอย บอยมาเอาแหผืนขาวๆให้อ้ายนะไม่ล่ะ ผืนหอยอยู่ไหนครับ เอาปอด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 ไปขันไฟไว้ เอาปอดเอาปอด ปอดซุ่มสิเปียงนี่ ขันพุ่นทางไฟสิไปพุ่นซะก่อนน่ะ
ทีมใต้ร่มที่ล่ะ
มันสิไปไกลเลยน่ะไปทีมเร็วๆเร็วๆ
ท่านบ่ล่ะนั่น
เอาปอดทีมซะก่อน เออ กันแน่แม่
โอ้ยไม่เงี้ยนี่ดอก
ทีมขึ้นไปพุ่นละ
อย่าหัวระวังหัวระวังระวังหัวนะ
ครับ โอ้โอ้ย นี่นี่มาเอาน้ำไข่นี่เอาผืนนั้นมาเปลี่ยน
เอาพี่น้อง เสีย เอาพี่น้อง ปลาขาวมันมักไปเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยตึกใส่วิธีตึกลัดกัน อืม
ข่อยเสมอตัวเลยดิข่อย เสมอตัวแล้วมือนี้ ยังบ่ยังก็เสมอตัวไปแล้วครับมือนี้ อุ่นท้องแล้ว
อยู่ตัวแล้วว่าสั่นพี่น้อง หืมหืมพี่น้องเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าสั่น เอาเนี่ยอยู่ว่าสั่นพี่น้องเอา
เตียนเอาเตียน
ก่อนเสียมลาพาจากกันไปเดี๋ยวเราไปติดตามเดี๋ยวไปติดตามแหสองพื้นนี้พี่น้อง
บ่มันน่าพี่ยังไง
เอาพี่น้องฟังเสียนเพิ่นคุยกัน เบิ่งคุยกันได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวซูมไปให้เบิ่ง เดี๋ยวซูมไปให้เบิ่งได้บ่ได้พี่น้องได้บ่ได้ เออ
เดียว เลยเบิ่งบ่หน่อยรู้โอ้
ได้กันตรงอยู่ครับ เบิ่นดอกอาจารย์อยู่หันอยู่
เฮ้ยได้แล้วว่าสั่นพี่น้อง
ได้แล้วอาจารย์
เดี๋ยวเบิ่ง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  ใหญ่บ่ใหญ่
เหยียบจนบาน
ถ้าบอกออกบ่ได้ มันย่าน
มันง้อดีแท้ๆได้ยัง ก็มันตอนที่แรกนะอยู่มองที่แกบางเพราะว่าบุญอยู่
ปลาขอหน่อยเนี่ย
เอาพี่น้องเอา เอาใจรุ่นซอยกัน เอาใจรุ่นซอยกัน ก่อนสิปิดคลิปขอให้มีแนวดีๆขึ้นมาสาธุ ก่อนสิปิดคลิปขอให้มีแนวดีๆขึ้นมากำคอขึ้นมาพี่น้องผม อืม
ปลาบูบ่อีจนก็อีจน
อุ้ย บ่ตัวน้อยเด้พี่น้องนั่นอีหยังอีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีซุ่มให้เบิ่ง เดี๋ยวบ้ามีซุ่มให้เบิ่งโอ้ยพี่น้อง
แถวตีน
บ่ธรรมดา
ที่บอกตีนข่อย
ฮะปลาโดคือปลาอีจนพี่น้อง
คือปลายตีนข่อยเออนี่ละเอา
ไปเหรอ
ปลาขาวอ่ะคือ
ครับพี่
ปลากดลงพิษตม
นี่อยู่ที่ไหนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปอยู่อ่ะ
อย่าไปยังกินกันเลย
ไปไหมหัวหน้าไปเอาน้ำเพิ่นไหม เอาเอาเอาฟังนี่กัน ไอ้นี่อยู่พี่น้องตุ๊บปอกตุ๊บปองอยู่ เอ้ยงามพี่น้องปลาตัวนี้ใส่ใส่กำลังงามใส่ดีๆเลยพี่น้องผม ใส่ใส่สวยๆเลย
นะครับผมไหมนะ
เอาเอา เอา
ได้แล้วป่ะ อยู่ไหน
เอา ขาวว่าสั่น เอาหมุดตุ๊บปองอีกแล้วโอ้ยเป็นตาเย็น อากาศเป็นตาเย็นพี่น้องแล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆบ้ามีเฮียไรไข่ย่อยว่ากล้าลงน้ำน้ำเพิ่นขอบยานปิงพี่น้องเลย
ทุบตาไปนี่ละ ทุบตาไปเนาะยี่สิเลย
ตัวแม่นตัวขยับตัวใหม่ปะ
ไม่ชอบเรียนป่า อ่ะนี่มาขอหน่อยจะได้กินเลย
โอ้ได้อีหลีพี่น้องถือว่าปลา โว้ โว้ยเอ้ย โว้ยถอดแขนโป่งอีพี่น้องโดดเพราะความดังโดดเพราะความดัง <laughs> โอ้ย
แย่ยาวๆเว้ยปูทั้งไหลทั้งหลังได้น่าใหญ่
อู้ตัวทอแขนโป่งเลยพี่น้องเห็นนำกันว่าวังหัน โอ้โห บ่ธรรมดา บ่รอดพี่น้องคันแนวนี้ครับมันได้ง่อมแนวนี้แล้ว ตึกไปตึกมา เดี๋ยวก็โดนเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม ไปไปไปเรื่อยๆเฮา เอาบรรยากาศพี่น้องผมเดี๋ยวว่ามีท่ายไปเบิ่ง นี่ท่านเป็นวัด ทางนี้อ่าเป็นธงเพิ่นบ่กล้าไถหุดเพิ่นอยากไถอยู่ไถบ่เข้า เพิ่นอยากไถนั่นเพิ่นร้องไถบ่แล้วมันไถบ่เข้าพี่น้องคิดเบิ่งความแรง แรงซ้ำใดคิดเบิ่ง
โอ้ยก็ควรเป็นปลา
<laughs> กำขากันว่ามันปลาคอใหญ่ว่าสั่นพี่น้องเอาจังไดบาทพี่น้องผมเอาเอา
ไปจับเขาเย็นไปอะไร
ไอ้ไอ้ทีมไฟไว้ด้วยนี่
เอาเป็นหยังขึ้นได้ทีมกันพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไหม โอ้ยเอาอยู่เงินไว้
เออ วัดไฟเด้อเหียบาทเด้อ
นะพี่น้องหมานหมานถือว่าหมานพี่น้องตานี่ ถือว่าหมาน เอา ครับเฮากะสิได้อำลาพระจากกันจะเครื่องชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะซอยพี่สนองไปจะเครื่องชั่วโมงได้สิได้อำลาพระจากกันไปบ่าวมีก็สิไปปฏิบัติภารกิจต่อ เด็กส่งน้ำพี่น้องฮ้อนปานใดไกลปานใดก็ต้องไปคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผมขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมอ่ะ ไปแต่ว่าเงินถ้าเพิ่นเอาอันนี้ขึ้นได้เลยโอ้มันเป็นกวางเหยาะบัดใดแท้ขย้อนปลามันหลายพี่น้องเพิ่นเอ็ดกวางเหยาะไว้แต่ปีกายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮาก็เอาปีนี้เพิ่นดึงเหยาะขึ้น นี่ครับ นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการล่อให้ปลามาอยู่พอปลามาอยู่แล้วเฮาก็กัดดังเห็นบ่กัดดังฝั่งนี้แล้วก็ กัดดังฝั่งนี้ แล้วก็ เอา อ่า ปอดขึ้นแล้วก็ตึงแหพี่น้องผมหลักการง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดยากนะครับนะผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่หลักการมันง่ายแต่ว่าก็เฮ็ดยากพี่น้อง ไป
เขาไม่ให้เหยียบไฟดิ
สายหรือไพ่คนเมียนรถ